สวัสดีครับ ผมครูพิษณุนินสิริวันนี้จะมานำเสนอ พื้นที่ที่ครูชอบที่สุดในโรงเรียน สามพร้าววิทยานะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้ใหญ่ ต้นโพนะครับ ต้นโพ ซึ่งสมัยอดีตการพระพุทธเจ้าไปนั่งใต้ต้นโพแล้วได้รับปัญญาสูงสุด แต่นั้นไม่รับปัญญาวันนี้
ภาพอีมะนาวมันหัว
พานักเรียนมารับโอโซนกับพื้นที่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันดียังไง ไปชมกันเลย
ไปกันเลย
นี่ครับ มีนักเรียน3/2น่ารักน่ารักหลายคนกำลังมาดูวิดีทัศน์นี้อยู่ เต้นใส่ก็มีนี่ไปดูกันครับนี่ พื้นที่แรกนะตรงนี้นะมีต้นไม้ประดับนะครับนี่สวยงาม สีเขียวสวยงาม ต้นที่สองครับนี่มีค็อกเทลนะครับ นี่มีต้นค็อกเทลนะสวยงาม และส่วนที่3ที่สำคัญมากคือพื้นที่ครับ พื้นที่ในการนั่งพักผ่อนนะครับ เวลาเราเครียดจากเรื่องงานนะครับ มาพักผ่อนตรงนี้โอ้โหพื้นที่สะอาดดีมากนะครับ เป็นพื้นที่กระเบื้องนะครับ ไม่ขึ้นเชื้อรานะครับ ดูครับดูร่มไม้โอ้โหร่มไม้ นี่แหละครับ คือพื้นที่ตรงนี้แหละ ที่ครูพิษณุชอบมากที่สุดนะครับ ถ้าสนใจและติดตามคราวหน้าจะนำพื้นที่ดีๆของสามพร้าววิทยามานำเสนอต่อไปสำหรับวันนี้พอแค่นี้บ๊ายบาย